Hello everyone สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันก็นึกอยากทานร้านนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นร้านโปรดนะคะ และวันก็มาทานบ่อยที่สุดนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ ร้านบาร์บีคิวพลาซ่าค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ ก็มาถึงที่โต๊ะแล้วนะคะ ที่เห็นนี้ก็ภาชนะเขาห่อหุ้มอย่างดีเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีบาร์โค้ดให้เราสแกนนะคะ ไว้สั่งอาหารค่ะ มือจะได้ลดการสัมผัสเมนูนะคะ ผักก็จะมาก่อนเลยนะคะ ผักที่นี่นะคะเติมฟรีนะคะ มันชอบผักที่นี่มาก เวลาใส่ไปในน้ำซุป รสชาติเขาหวานเลยทีเดียวค่ะ อันนี้ก็เครื่องปรุงมีไม่กี่อย่างนะคะ ก็จะมี ซอสประจำของทางร้านเขาเลย ก็มีพริกกระเทียมมะนาวแค่นั้นค่ะ เรามาผสมกันเลยค่ะ วันชอบร้านนี้นะคะ จะบอกว่ามีหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารค่ะ น้องน่ารักมากเลย GON BOT นะคะ น้องก้อนนี่เองค่ะ อันนี้เวลาเขามาเสิร์ฟอาหารเขาก็พูดด้วยนะคะ แต่ว่าพอดีมันมีเสียงเพลง วันก็เลยปิดเสียงเพลงไว้ นี่ก็คืออาหารที่วันสั่งไป อันนี้หิวมากค่ะ สั่งหลายอย่างเลยนะคะ เนี่ยพอเสิร์ฟเสร็จ น้องก้อนเขาก็จะพูดว่า ก้อนไปทำงานก่อนนะ เป็นร้านที่น่ารักมากเลยค่ะ ใช้หุ่นยนต์เสิร์ฟนะคะ โอเค เมนูที่สั่งอันแรกก็มาแล้วนี่ค่ะ เนื้อหมูสไลด์นะคะ อันนี้ก็คือเซตรวมมิตรนะคะ คล้ายๆแจ่วอะค่ะ ก็ลองสั่งมาทานนะคะ ก็จะมีตามนี้เลยค่ะ น้องก้อนก็มาเสิร์ฟอีกรอบนึงนะคะ อันนี้วันสั่ง เขาเรียกอะไรอะ ข้าวโพดเบคอนนะคะ ข้าวโพดเนยเบคอน แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่สั่งก็คือ เห็ดนะคะ เห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดกรอบค่ะ อร่อยมากๆค่ะ ของที่นี่นะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือข้าวกระเทียมค่ะ รสชาติหอมอร่อยเลยค่ะ ใครมาทานต้องลองนะคะ นี่นะคะ วันก็จะเกลี่ยผักนะคะในรูปนี้เลย นี่นะคะก็คือเซตเนื้อค่ะ วันนี้วันสั่งหลากหลายนะคะ ก็จะมีเนื้อหมูทะเลค่ะ คละเคล้ากันไปนะคะ คือแบบว่าวันนี้ต้องการพลังงานให้ร่างกายค่ะ มาเริ่มปิ้งกันเลยค่ะ แค่ใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ กลิ่นหอมก็โชยมา ร้านนี้ขอบอกนะคะ อร่อยมาก แล้วก็มาทานบ่อย แล้วก็เป็นอะไรที่ราคาจับต้องได้นะคะ สะอาดอร่อยค่ะ ก็จะปิ้งกันไปนะคะ อันนี้ก็จะใส่ปลาแซลมอนค่ะ เอามาปิ้งย่าง เดี๋ยวทานเผื่อทุกคนนะคะ วันนี้จะทานเผื่อทุกคนเยอะๆเลยค่ะ กุ้งน่าทานมาก กุ้งสดมากค่ะ นี่ค่ะ กุ้งเนื้อแน่นๆ ยัมมี่ยัมมี่ มาทานด้วยกันค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ อันนี้ก็ตามด้วยปลาแซลมอนค่ะ แล้วก็ปลาหมึกค่ะ จ๊ะเอ๋ อันนี้น่ารักมากเลยค่ะ ก็ปิ้งกันต่อเลยค่ะ ก็จะมีไข่นะคะ หวานเตาะไข่ใส่ลงไปนะคะข้างบน ชอบทานแบบนี้ค่ะ ที่เห็นนี่ก็คือวันสั่งมาใหม่อีกนะคะ อีกชุดหนึ่งคือว่าจะไม่ได้สั่งมาทีเดียว คือเรารู้สึกว่าเราไม่อิ่มเราก็สั่งใหม่ประมาณนั้นค่ะ จะได้ไม่เสียของค่ะ เนื้อเขาหอมอร่อยมากๆค่ะที่นี่นะคะ อันนี้ก็จะมาเพิ่มพลังงานให้ร่างกายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุด ผักรวมนะคะ ก็ประมาณเห็ดนะคะ นี่หมูที่ออกมันๆติดมันๆอย่างนี้นิดๆนะคะ จะบอกให้เวลาย่างมานะแบบ <tsk> อร่อยมากๆค่ะ เขาก็จัดใส่มันเนื้อหมูจัดใส่ถาดมาแบบเรียบร้อยมากเลยนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็สะอาดสะอ้านค่ะ น่าทานค่ะที่นี่ เดี๋ยวเราก็มาปิ้งกันต่อเลยค่ะ อาหารที่สั่งมาเพิ่มแล้วก็มาปิ้งกันต่อ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนะคะ หอมมากๆค่ะ อร่อยมากๆ อร่อย อร่อย อร่อยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน เดี๋ยววันทานเผื่อค่ะ วันนี้ก็จะจัดแบบแน่นๆจุกๆกันไปเลยค่ะ ก็จะสั่งกิมจิมานะคะ อันนี้ก็กิมจิของที่นี่นะคะ เซตนี้ก็อาจจะเป็นชุดสุดท้ายค่ะ ว่าสั่งมาเยอะมาก แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าตื้อๆแล้วค่ะ ก็คิดว่าก็ใกล้อิ่มแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ปิ้ง เซตสุดท้ายค่ะ ก็ ชิ้นนี้ก็คิดว่าอิ่มพอดีนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ยังไม่ได้ทานข้าว ก็หาอาหารทานนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ Thank you for watching. Bye bye. ปิ๊วปิ๊ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย น้องก้อน บ๊ายบาย